สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอะโลเวราปาวงเต้ หายหน้าหายตาไปพักใหญ่จนหลายๆคนสงสัยว่าสาวมดแดงจิราพรวางไมค์แบบถาวรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่า งานนี้เราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ก็แอบไปเที่ยวนิดนึงค่ะ ทีแรกว่าจะไปเที่ยวแค่หกเดือน ทีนี้ก็เลยเลยเลยไปเป็นหกปี
อืม
<laughs> หลายๆคนก็ทักมา มดแดงไม่มาร้องเพลงแล้วเหรอ ก็เลยบอกว่าร้อง แต่ว่าตอนนี้ขอมาชมวิวทิวทัศน์แถวอเมริกาก่อน แล้วก็จะกลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ไปอยู่อเมริกาเนี้ยได้ได้แบบได้ร้องเพลงบ้างไหม
ก็มีร้องบ้างค่ะ ถ้าเป็นช่วยงานวัดอะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าแบบไปร้องรับจ้างเงี้ยไม่มีค่ะ คิดถึงค่ะ มีคนทักแชทเข้าไปแบบเรื่อยๆเลยค่ะ เยอะเลย แล้วก็บางคนก็แบบเห็น Facebook ก็คอมเมนต์ว่า พี่มดแดงไม่มาร้องเพลงแล้วเหรอ คิดถึงหน้าเวทีมากเลย พี่มดแดงมาอย่างเงี้ย ไม่ทำเพลงใหม่เหรอ อยากชมผลงานเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้าง
อ่า
ผลงานเพลงใหม่เหรอคะ ตอนนี้กำลังซุ่มทำอยู่นะคะ แต่ว่าผลงานเพลงที่ทำออกมาแล้วก็คือ สามสิบสาม ปีท็อปไลน์ เป็นผลงานเพลงเก่าที่นำมาร้องใหม่โดยเวอร์ชั่นของเรา
ค่ะ
เวอร์ชันเก่าก็จะเป็นของคุณแม่บัวผัน เวอร์ชันนี้ก็เป็นของมดแดง ผัวเพ้อแล้วเจอกันค่ะ
อืม
สามสิบสาม ปีใต้นี่สิเฮ็ดผลงานเพลงเก่าๆให้นักร้องรุ่นใหม่ออกมาฮ้อง ก็ดีใจนะคะที่ร้องเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่เราชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นผลงานเพลงที่เราเอาไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้ว ก็คือแบบไม่ยากสำหรับเราเลย เพราะว่าเป็นผลงานเพลงที่ร้องตลอดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ดีใจที่เจ้านายยังคิดถึงนะคะ โทรไปเรียกกลับมาว่าให้กลับมาทำเพลง สามสิบสาม ปีท็อปไลน์นะ ให้กลับมาร่วมโครงการนี้นะ คอนเสิร์ตนี้นะ
อืม
เพราะว่าจะมีจัดคอนเสิร์ตด้วยค่ะ คอนเสิร์ต สามสิบสาม ปีท็อปไลน์ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมๆกันอยู่ค่ะ เวอร์ชันของคุณแม่บัวผันนะก็สิเป็นออกหมอหลอกหมอลำแม่นบ่ แต่เวอร์ชันของ
อืม
เป็นออกแบบสตริงวัยรุ่นฟังได้ก็แบบว่าชอบชอบ เพราะว่าเป็นดนตรีแบบโจ๊ะๆมันๆอีกสไตล์
อืม
แต่ของคุณแม่หันก็ม่วนอยู่แล้วค่ะ เป็นอีกสไตล์หนึ่งของคุณแม่ อันนี้ก็สิเป็นอีกสไตล์หนึ่งของมดแดงนะคะ ก็เลย ก็เลยว่าบ่กดดันปานใดค่ะ เพราะว่าเป็นคนละทางอยู่แล้วค่ะ
อืม
แบบสไตล์มดแดงก็สิเป็นสไตล์หาวๆอยู่แล้วนะ แบบสไตล์หมอลำแบบก็บ่ทันได้เคยฮ้อง แต่ว่า ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนี้เป็นสไตล์ใดนี่ทุกท่านต้องถามฟังเบิ่งนะคะ เพราะว่าจะมีผลงานเพลงใหม่ออกมาอยู่ค่ะ ทำดนตรีกำลังทำดนตรีอยู่ค่ะ แต่ว่าได้เพลงแล้ว จะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วหรือจะเป็นลูกทุ่งหมอลำยังไงต้องรอติดตามค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของมดแดงนะคะที่ว่าชื่นชอบผลงานของมดแดงนะคะกะว่าทันได้ไปไสเด้อกลับมาแล้วเด้อกลับมาแล้วเด้อมดแดงจิราพรนะคะ นักร้องสาวเดาดีมาแล้วเอวดีมาแล้วด้านหน้าเวทีรับรองว่าม่วนแซ่บคือเก่าเหมือนเดิมนะคะจัดเต็มกันแน่
เอาเป็นว่าเจ้าตัวเขา comeback กลับมาทำงานเพลงเรียบร้อยแล้ว ใครที่บ่นคิดถึงอยู่ หายคิดถึงได้แล้วนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย